สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ สิบ นะครับเกมการแข่งขัน MotoGP กลับมาแล้วนะครับกลับมารอบนี้ไปเจอกันที่ Aragon นะฮะสนาม Aragon โมโตแลนด์ Aragon เซอร์กิตที่ประเทศสเปนครับ โปรแกรมการแข่งขันผมก็ได้ลงเวลาไว้เรียบร้อยนะครับในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้แหละไปแคปหน้าจอไปบันทึกไปจดไปนี่กันไว้ซะจะได้ไม่พลาดไม่หลงไม่ลืมกันเนาะจะส่งต่อให้เพื่อนด้วยก็น่าจะดีมากครับแล้วก็ ไปติดตามตารางแข่งขันได้ใน Facebook Fanpage ทั้งสองเพจนะครับ Biker Man ทั้งสองช่อง <coughs> ในส่วนของช่องทางการฝึกซ้อมนะครับเราไปรับชมตรงไหนรวมทั้งการแข่งขันจริงนะครับในวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์สามวันเนี่ย ก็สัปดาห์นี้มันมี เอฟ วัน นะฮะ Formula วันก็จะแข่งขันกันที่มอนซาอิตาลีด้วย เข้าใจว่าใน Fox หนึ่งน่าจะหลีกทางให้กับ เอฟ วัน นะครับตามธรรมเนียมเป็นแบบนั้นแล้วก็ MotoGP อาจจะไปเจอกันใน Fox สอง หรือไม่ก็ Fox สาม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีทีวีดูนะครับไม่ต้องดูผ่านช่องทางออนไลน์เหมือนกับผมเนี่ย อันนี้ไปรับชมได้ทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์แต่ส่วนของวันศุกร์เนี่ยอันนี้จะต้องรับชมผ่านทางช่องทางทางออนไลน์ตามที่แจ้งไว้นะฮะแล้วก็ใครที่ <coughs> ชื่นชอบ เอฟ วัน นะฮะก็สามารถที่จะไปติดตาม <coughs> เอฟ วัน ที่ผมทำคลิปรายการไว้ในหน้า ในช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ว่า เอฟ วัน Thailand ก็ฝากไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมก็ลงตารางการแข่งขัน เอฟ วัน ไว้ในหน้าชุมชนตรงนั้นเหมือนกันเนาะก็เรียกว่าชมกันเต็มอิ่มทั้งสองล้อแล้วก็สี่ล้อเลยนะครับในสุดสัปดาห์นี้ <coughs> ดังนั้นใน พรุ่งนี้จะเป็นเกมการแข่งขันซึ่งเป็นวันแรกของการฝึกซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เนี่ย คลิปรายการวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักข้อมูลคร่าวๆกันนะฮะว่าสนามมอเตอร์แลนด์ Aragon ตรงนี้เดี๋ยวขอเรียกสั้นๆว่า Aragon แล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะจะเข้าทางใครลองมาคุยกันรีวิวก่อนเกมกันสักเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเราพูดถึงสภาพดินฟ้าอากาศก่อน ก่อนที่จะอัดคลิปรายการเนี่ยผมได้ไป ดูนะครับไปดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าในทั้งวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับก็เสาร์แล้วก็อาทิตย์สามวันเนี่ย <coughs> ปรากฏว่าโอกาสที่ฝนจะตกเนี่ย น้อยน้อยมากไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิเนี่ยมันจะวันวันศุกร์เนี่ยจะอุณหภูมิต่ำที่สุดแล้วมันจะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นครับอุณหภูมิในช่วง ในช่วงสายๆเนี่ยที่อาจจะมีการการฝึกซ้อมกันเนี่ย มันจะอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาก็จะอยู่ในพอดี แต่พอตกบ่ายเนี่ยเริ่มที่จะร้อนขึ้นฮะตรงนี้แหละ แล้วมันก็จะร้อนขึ้นในพีคสุดในวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์เนี่ย ถ้าเป็นช่วงเวลาการแข่งขันนะอุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณสามสิบองศาโดยเฉลี่ย อาจจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นบ้างนะครับผมว่าบวกลบไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม องศานะ ถือว่าร้อนไหมครับถือว่าร้อนครับถ้าเกิดว่าสามสิบบวกเนี่ยถือว่าร้อน ดังนั้นถ้าอุณหภูมิอากาศทั่วๆไปเนี่ยประมาณสามสิบองศาแสดงว่าอุณหภูมิพื้นแทร็กน่าจะสี่สิบฮะ ดังนั้น โอกาสที่ เราจะได้เห็นนะครับการขับเคี่ยวกันในการแข่งขันจริงเนี่ยอาจจะเอายางสีเหลืองๆนะครับยาง hard ลงไปกดเวลาหรือเปล่านี่มีค่อนข้างสูงนะเป็นความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง ใครที่ลุ้นว่าฝนจะตกหรือเปล่าไม่ตกยังไงเนี่ย ก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น่าจะตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืนยันกันตรงนี้อ่ะเข้าทางทีมไหนไม่เข้าทางทีมไหนบ้างครับสภาพอากาศกันแบบนี้เนาะแต่ก็ทั้งหมดทั้งปวงนะครับมันก็เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าแหละเราก็คงต้องว่ากันแบบเป็นรายชั่วโมงไปดีกว่านะครับในช่วงของเวลาการฝึกซ้อมและก็การแข่งขันจริงๆอ่ะนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของดินฟ้าอากาศของพื้นแทร็กนะทีนี้มาดูที่ประวัติคร่าวๆกันก่อนนะครับความเป็นมาของ สนามตรงนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นสนามที่มีประวัติความเป็นมายาวนานฮะ ตั้งแต่นู่นนะครับตั้งแต่ยุค หกสิบเลยทีเดียวแต่ สมัยนั้นมันก็เป็นสนามที่ใช้เป็น street race ครับก็คือใช้ถนนใน สัญจรทั่วไปนะครับรถวิ่งทั่วไปเนี่ยในการแข่งขัน ซึ่ง street race ทุกวันนี้ก็จะมีอยู่แต่อาจจะไม่เยอะครับ ใน MotoGP เนี่ยไม่มีเลยนะฮะก็จะหวังพึ่งล่าสุดนะครับที่ก่อนในใน ในมันดาลิกาอินโดนีเซียใช่ไหมครับที่อาจจะเปิดให้ในปีหน้านะฮะเปิดให้ลงแข่งขันเป็นทางการเนี่ยนอกนั้นก็จะเป็น เอฟ วัน ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอย่างที่โมนาโกที่สิงคโปร์อะไรประมาณนั้น <coughs> เมื่อก่อนมันเป็น street race แต่ทีนี้มันก็อาจจะแบบว่ามองว่ามันไม่เหมาะสมนะฮะเมืองมันขยายใหญ่ขึ้นการจราจรอะไรต่างๆมันมันก็เลยยุ่งยากเกี่ยวกับการจัดการแต่ก็ลงแข่งขันกันอยู่อย่างนั้นอย่างยาวนานหลายสิบปีครับเพื่อนๆก่อนที่ใน ช่วงปี สองพันสาม เนี่ยจะเริ่มมีความคิดที่ว่าเฮ้ยก็ควรจะแบบว่า ทำให้มันเป็นกิจลักษณะกว่านี้นะครับอ่าก็โดยการออกแบบสนามใหม่มีการสร้างศูนย์กีฬาเข้าไปนะครับมีการสร้างที่พักมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ sport club ตรงนั้นไปเนี่ย <coughs> ก็เลยทำให้ในปี สองพันสิบ เนี่ย ใช้ลงแข่งขัน MotoGP ครั้งแรกครับ ครั้งแรกในปี สองพันสิบ แล้วก็สนามก็มีการพัฒนาใหม่นั่นแหละครับในในในช่วงระหว่างปี สองพัน เป็นต้นมาถึงสองก่อนถึง สองพันเก้า เนี่ย <coughs> พัฒนาก็เลยเป็น line up ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับด้วยความยาวสนามเนี่ย ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรถือว่าเป็นสนามที่ค่อนข้างยาวครับ เป็น character ของสนามยุคใหม่โดยแท้จริงเลยฮะ เพราะว่า ความยาวถึง ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร มีความกว้างของ track เนี่ยตั้ง สิบห้า เมตรครับ สิบห้า เมตรนะกว้างไหมกว้างมากฮะสาดโค้งกันใส่เต็มที่เลยนะครับก็จะมี moment คล้ายๆซิลเวอร์สโตนนะครับคือความกว้างขนาดนั้นเลยเราจะเห็นนะว่าเสียบกันแป๊บเดียวเอาคืนกันได้ง่ายมากนะครับนั่นแหละนั่นก็คือ character ของ track นะครับของ track ระหว่างฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันที่กว้างกันสิบห้าเมตรเพราะว่าสนามบางจุดเนี่ยแค่ สิบสอง เมตรเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็มีโค้งทั้งหมดเนี่ย สิบเจ็ด โค้ง สิบเจ็ด โค้งจะแยกเป็นโค้งโค้งซ้ายเนี่ยสิบโค้ง โค้งขวาเจ็ดโค้ง ทุกคนว่าแปลกใจไหมฮะปกติเนี่ย สนามคือมันจะวิ่งจากฝั่ง ซ้าย ตรงนี้แล้วก็วนไปขวาก็คือวิ่งตามเข็มนาฬิกานั่นแหละ นั่นคือสนาม basic ทั่วไปส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบนั้น แต่ที่นี่วิ่งทวนเข็มนาฬิกาครับมันก็เลยทำให้โค้งซ้ายเนี่ยมันมีเยอะอ่ามันมันมันมีเยอะกว่าขวาใช่ไหมล่ะก็คือวิ่งจากฝั่งขวาเนี่ย ไปซ้ายมันจะมี moment คล้ายๆสนามซักเซนริงที่เยอรมนีอ่ะ สนามที่มาร์คมาเกซชนะทุกคนน่าจะจำได้ใช่ไหมฮะนั่นแหละอ่าถ้าพูดมาถึงตรงนี้ เอฟ ซี ของ Honda เอฟ ซี ของมาร์คน่าจะพอยิ้มได้พอสมควรใช่ไหมครับว่าอ้าวเฮ้ยเข้าทางมาร์คมาเกซหรือเปล่าอ่านะครับ แล้วจำนวนโค้งถึงสิบเจ็ดโค้งเนี่ย ก็มี ทั้งโค้งที่เป็นโค้งต่อเนื่อง แล้วก็โค้งที่เป็นโค้งความเร็วสูงนะครับก็ตั้งสิบเจ็ดโค้งเนี่ยได้บู๊ได้แหลกลานกันพอสมควรเลยทีเดียวทีนี้มาพูดถึงสถิติตัวเลขนะฮะ ผมทำคลิปรายการไปในเมื่อวานแล้วนะราชาของสนามอารากอนตัวจริงเสียงจริงก็ต้องเป็นมาร์คมาเกซฮะ ชนะที่นี่ถึงห้าครั้งครับ ในปี สองพันสิบสาม แล้วก็มาชนะรวดถึงสี่ครั้งติดในปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก่อนที่ชัยชนะครั้งล่าสุดจะเป็นของอาเล็กลินหมายเลขสี่สิบสองของ Suzuki แล้วมาร์คก็เป็นคนที่คว้า pole เยอะที่สุดด้วยฮะ ก็คือคว้า pole มาได้ถึงห้าครั้ง ตามด้วยฮอเฮโรเลนโซนะฮะชัยชนะก็โรเลนโซก็ชนะที่นี่ไปสองครั้งแล้วก็ทาง เคซี่สโตเนอร์ก็ชนะไปสองครั้งเหมือนกัน มาร์คก็เป็นราชาตัวจริงเพราะว่าคว้า pole ห้าชนะมาห้ารวดเดียวสี่ครั้งนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของสถิติที่นี่ด้วยอ่าแล้วก็ทั้งฮอยโรเลนโซนะครับก็เป็น best lap ก็ทำทำไว้ที่นี่นะครับสมัยที่อยู่ Yamaha แต่ถ้าพูดถึง ในส่วนของ top speed ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลฮะ Ducati เจ้าเก่าเจ้าเดิมแต่คราวนี้เป็นเปกโก้ฮะทำไว้เมื่อปีนั้นเอง สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด ครับโอ้โหก็ทางตรงมันยาวฮะ ทางตรงประมาณเก้าร้อยหกสิบแปดเมตรนะครับในช่วง โค้งที่สิบหกมาสิบเจ็ด คืออัดมากันเต็มเหนียวเกือบหนึ่งกิโลฮะ ดังนั้น top speed มันก็จะอยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบแทบทุกค่ายจะอยู่ประมาณนี้ครับ คือสูบ V เนี่ยยังไงก็ทำแต่แต่สาม สาม สี่ปลายๆอยู่แล้วครับ แล้วทีนี้ก็จะมีทางตรงอยู่อีกช่วงหนึ่งก็คือโค้งสุดท้ายโค้งที่สิบเจ็ด วิ่งผ่านหน้าเส้นชัยผ่าน grandstand ไปเนี่ยอันนี้ตั้งหกร้อยสามสิบเมตร หกร้อยสามสิบเมตรเนี่ยบิดกันมาเนี่ยสามร้อยเนี่ยสิวๆฮะ เห็นไหมครับว่าทางตรงยาวแบบนี้เนี่ยจะเข้าทางทีมไหนไม่เข้าทางทีมไหนน่าจะพอทราบไหมฮะ ดังนั้นมามองถึงตรงนี้มันก็จะมี moment ที่ โค้งที่มันเยอะแล้วมันมีโค้งทั้งความเร็วสูงอันนี้อาจจะเข้าทาง Yamaha เข้าทาง Suzuki นะฮะ แล้วก็จะเป็นโค้งที่ต่อเนื่อง แล้วก็โค้งความเร็วต่ำอันนี้โค้งความเร็วต่ำแน่นอนว่าอาจจะเข้าทางสูบวีอาจจะเข้าทาง เค ที เอ็ม เข้าทาง Ducati ก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็จะมีทางตรงสองช่วงนะครับให้ได้ ให้เป็นจุดที่ได้เปรียบแล้วก็จุดที่เสียเปรียบดูซิว่ามันจะเข้าทางใครยังไงกันแน่ แล้วก็เป็น เป็นสามคนนะครับที่บู๊กันอย่างเมามันในล่าสุดอาเร็กลินของ Suzuki แล้วก็จอห์นเมียฮะก็บู๊โดยมี อาเล็กมาเกตหมายเลขเจ็ดสิบสามซึ่งในปีที่แล้วเขาอยู่เรปโซ Honda เรียกว่าตีคู่บี้กันมาก่อนที่รินจะชนะไป ก็ไม่ได้ว่าชนะขาดลอยอะไรหรอกนะคือชนะกันมาแค่นิดๆหน่อยๆครับวุดวิดอะ แต่นั้นน่าสนใจนะครับว่าสามนักแข่งสเปนบนโพเดียมในปีที่แล้วนะครับริน อาเล็ก แล้วก็จอห์นเมีย พวกเขาจะเป็นอย่างไรนะครับในที่นี่ แล้วก็ผู้ที่คว้าโพได้กลายเป็นว่า ทำพลาดอย่างแรงนะฮะฟาบิโอ ควาตาราโร่นะครับเจ้าแฟบคว้าโพได้ซ้อมมาดีมากในปีที่แล้ว แต่การแข่งขันจริงเนี่ยปรากฏว่า ออกทะเลไปเยอะฮะ ความนิ่งเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับตรงนั้นแฟบเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่า ก็เป็นสนามที่เขาซ้อมมาดีนะครับ qualify มาดีแต่มันก็น่าเสียดายนะครับที่เขาแทบจะไม่มีความสม่ำเสมอในวันอาทิตย์ในการตอนแข่งขันจริงแต่มองมุมหนึ่งมันก็เขามองว่ามันก็เป็นสิ่งดีที่จะทำให้เขาได้ แก้ไข ข้อบกพร่องนั้นอ่านะครับเอามารอลุ้นนะครับว่าแฟบจะออกทะเลไปเหมือนเดิมไหมหรือจะหักปากกาเซียนอีกครั้งด้วยการชนะหรือด้วยการทำผลงานที่ดีในที่นี่หรือ Suzuki จะกลับมา ขยับเวลาให้มันขยับคะแนนให้มันใกล้ ผู้นำอย่างแฟบหรือเปล่าอันนั้นน่าสนใจนะครับหรือแม้กระทั่ง มาร์ค มาเกต นะครับซึ่ง ก็แน่นอนนะครับว่าสนามนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าไม่เข้าทางไม่ชอบบ้างอย่างแฟบก็ออกตัวไปแล้วนะฮะว่าเป็นสนามที่ยอมรับว่าเขาก็ไม่ค่อยถูกโฉลกเอาซะเลยนะครับก็คงจะคล้ายๆกับซักเซนริง แต่ซักเซนริงแฟบก็สามารถยืนโพเดียมได้ใช่ไหมฮะ นั่นก็ อาจจะบ่งบอกนะฮะว่า โอเคละมันอยู่ที่การเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็ สภาพในตอนนั้นนะครับว่ามันจะมีอะไรเอื้ออำนวยต่อคนนั้นทีมนี้หรือจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาระหว่างเกมการแข่งขันหรือเปล่านะครับใครจะแก้ปัญหาได้ดีใครจะฉกฉวยโอกาสได้นะครับทุกคนยังน่ากลัวเสมอนะครับผมมองเอาจริงๆนะ คือแน่นอนนะฮะว่า Ducati โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยฮอเฮมาตินบิดมาโหดมากครับโยฮันซาโก้ก็เหมือนกันดังนั้นทางตรงทั้งสองช่วงแบบนี้เนี่ย ผมว่า ก็น่าน่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับ Ducati ทั้งสี่คันนะยังคงเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่แล้วกับทางตรงตั้งสองช่วงครับ แล้วก็ในส่วนของ Yamaha นะครับ Yamaha ก็ยังน่ากลัวอยู่ฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแฟบก็พิสูจน์ให้เห็นนะฮะว่าสนามที่เขาไม่ถนัดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ เรียกว่ารักษาระดับผลงานให้มันเก็บแต้มสวยๆงามๆได้ นั่นก็คือเป็นความพิถีพิถันในการ ที่จะ แบบว่าทำวันอาทิตย์เนี่ยให้ได้เนี้ยบที่สุดนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะต้องเปรี้ยงปร้างแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยแฟบก็พร้อมที่จะฉกฉกชิงความได้เปรียบเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ Suzuki นะครับที่มาดีแพ็คคู่เลยนะครับในปีที่แล้วอาร์เรรินก็พิสูจน์ให้เห็นนะว่าสนามที่เขาเคยมาดีเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับอย่างในล่าสุดที่ซิลเวอร์สโตนใช่ไหมฮะดีกรีแชมป์เก่าแต่ไปออกสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมายถึงว่าจุดออกสตาร์ทของเขานะฮะ กว่าจะไล่แซงขึ้นมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาเยอะไปหน่อยดังนั้นถ้าเกิดว่ารินหรือว่า โจอันเมียเนี่ยสามารถที่จะทำวันเสาร์ได้ดีนะครับมี grid start ในแถวอย่างน้อยแถวสองแถวสามได้เนี่ย ผมก็ว่าก็มีลุ้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับ The King of Aragon ตัวจริงเสียงจริงอย่างมาร์ค มาเกซเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะถ้าเกิดไม่มีอะไรฉุกเฉินเหมือนกับ คราวที่แล้วอีกนะครับเหมือนที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเป็นคนที่ทำให้หัวแถวเนี่ยปั่นป่วนได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามาร์คเองก็น่าจะเป็นนักแข่งเพียงคนเดียวนะครับที่โดดเด่นมากในสนามสนามที่มี character ของการวนนะครับวิ่งทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ เอาเอาสิฮะมองยากใช่ไหม ดังนั้นพรุ่งนี้นะครับถือว่าต้องไปตามดูนะฮะว่า จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่สภาพดินฟ้าอากาศไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายตามที่ผมบอกไปนะครับไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องของน้องฝนนะแต่จะมี ในส่วนของหน้างานการลงแข่งจริงๆในเวลาฝึกซ้อมอะไรออกมาเนี่ยมันจะออกมาอย่างไรแล้วก็ในพรุ่งนี้มันจะมีนักแข่งน้องใหม่แต่หน้าเก่าๆอย่างมาร์คหรือวินยาเลสนะครับที่จะมีโอกาสได้จับอาร์พิเรียนะครับเอาละสิฮะ ไอ เอส จี พี ยี่สิบเอ็ด หลังจากไปซ้อมมาแล้วก็ เวลาออกมาสวยสดงดงามเหลือเกินเนี่ยทำให้เจ้าตัวเองทำให้ต้นสังกัดใหม่อย่างอาร์พิเรียไม่รอนะครับไม่รอก็ส่งท็อปกันลงไปเลย ดังนั้นก็มาดูนะครับว่าเวลาที่ท็อปกันจะกดได้จริงๆนะครับในการลงสนามจริงๆเนี่ยจะออกมาดีงามเหมือนกับการซ้อมที่มิซานโนในอิตาลีเมื่อสัก สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคนะครับผมยังไม่มีเวลาไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ช่องนี้นะครับอ่า MotoGP แล้วก็ใน YouTube ช่องของ เอฟ วัน ด้วยเหมือนกันนะครับก็ยุ่งๆหลายสิ่งหลายอย่างนะครับยังเคลียร์ไม่ลงตัวนะฮะโอเคครับเดี๋ยวท้ายคลิปขออนุญาตนะครับขายของแป๊บหนึ่งทำมาหากินสักหน่อยนะอย่าว่ากันเนาะ ใครสนใจเสื้อนะครับเสื้อยืดที่ผมใส่แต่แต่ที่ผมขายนี่จะเป็นเวอร์ชั่นแขนสั้นนะครับแต่ผมใส่จะเป็นแขนยาวไม่มีขายนะฮะก็สามารถที่จะติดต่อไลน์ผมตรงนี้ได้นะครับ อยากจะเรียกว่าร่วมให้กำลังใจร่วมสนับสนุนกันนะครับใครที่ พอจะมีสตุ้งสตังค์นะครับหรือถ้าใครจะบอกว่าจะ save ไว้ไม่เป็นไรนะครับอันนั้นก็ถือว่า มาติดตามผมดูผมในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเหมือนกันแต่ถ้าใครที่เหลือๆสามารถที่จะซื้อหาเสื้อได้ก็ติดต่อผมมาได้ทุกวันส่งของทุกวันขอบคุณทุกออเดอร์ที่สั่งมาตลอดนะครับวันนี้ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนสวัสดีครับ